เนื่องจากการที่กระผมมีเหตุพิพาทกรณีการถ่ายทำละครเรื่องวิญญาณแพทย์สยากับบริษัท Good Boy Entertainment จำกัดซึ่งซึ่งเป็นผู้จัดละครเรื่องวิญญาณแพทย์สยานั้นนะครับกระผมกราบขอโทษคุณบอยพีรพลคุณอ้อกนกวรรณและบริษัท Good Boy Entertainment จำกัดด้วยความจริงใจนะครับเนื่องด้วยการกระทำและการตัดสินใจที่ผิดพลาดของผมในขณะนั้นเป็นเหตุให้การถ่ายทำละครต้องล่าช้าและทำให้บริษัท Good Boy Entertainment จำกัดได้รับความเสียหายทั้งผู้ร่วมงานไม่ว่าจะเป็นดารานักแสดงทีมงานต้องได้รับความเดือดร้อนจากการทำและการตัดสินใจที่ผิดพลาดของผมในครั้งนั้น ก็ผมจึงกราบขอโทษคุณบอยพีรพลคุณอ้อกนกวรรณบริษัท Good Boy พี่ทนายทุกคนทีมงานทุกคนผู้ใหญ่ทุกคนนะครับ ในการที่ เกิดเรื่องนี้ฮะดารานักแสดงทีมงานช่างพงช่างไฟทุกคนก็ทีมงานทุกท่านมาณโอกาสนี้หวังว่าคุณบอยพีรพลคุณอ้อกนกวรรณบริษัท Good Boy Entertainment ดารานักแสดงทีมงานที่เกี่ยวข้องจะให้อภัยและให้โอกาสกับผมในการทำงานเพื่อนำเงินที่ได้มาชดใช้ความเสียหายแก่บริษัทกะผมกราบขอขอบคุณคุณบอยพีรพล
นี่แหละฮะก็เตรียมแถลงการมาเลยอ่านแล้วก็ขอโทษผู้จัดนะฮะน้อมรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นโดยมีสื่อมวลชนเมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมเป็นพยานประสานรอยร้าวนะฮะระหว่างคุณบิ๊กทองภูมิที่แถลงขอโทษคุณบอยพีรพลซึ่งเป็นอดีตนักแสดงแล้วก็เป็นผู้จัดละครวิญญาณแพทย์สยาด้วยโดยตัวคุณบิ๊กยอมรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากการสื่อสารนะฮะจนเป็นเหตุให้ไม่ได้ไปถ่ายละครวิญญาณแพทย์สยาจนเขาบอกว่าทางกองถ่ายเนี่ยเสียหายหลักล้านทั้งๆที่เริ่มเดินหน้าถ่ายทำไปได้แล้วหลายคิวด้วยเหลืออีกไม่กี่คิวเท่านั้นนะฮะซึ่งหลังจากที่ทางบอยพีรพลฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายครับศาลได้มีการไกล่เกลี่ยกันถึงสามครั้งท้ายที่สุดก่อนแถลงก็ได้ข้อสรุปนะฮะตกลงร่วมกันลดค่าเสียหายลงแล้วก็ให้คุณบิ๊กทองภูมิทยอยชดใช้นะฮะหลักล้านภายในเวลาสองปีด้วย
อืม ค่ะ
โดยทางผู้จัดคุณผู้ชมนะฮะกอดกันชื่นมื่นเขาบอกก็อารมณ์อร่วยแหละฮะเรื่องของเวลาว่าแบบว่าพร้อมก็ทยอยจ่ายได้แล้วก็จะช่วยดูแลเรื่องของงานต่อไปด้วยครับ
ไปเจอเขาก่อนที่จะเป็นเรื่องผมไปหาพี่อ้อตั้งแต่วันนั้นแล้วผมไปขอโทษไปบอกแล้วแล้วก็เล่าเรื่องแล้วบอกมาตลอดคราวนี้เขาว่ามันทางออกมันคือ บิ๊กเขาเข้าใจเรานะเขาบอกเออบิ๊กเนี่ยพี่ก็เป็นอย่างนี้ก็เลยอ่ะหาทางแก้ปัญหาสุดท้ายก็ สุดท้ายผมว่ามันไม่มีอะไรทุกคน ถึงเวลาเราก็หาทางออกเพราะเราไม่ผมว่าเราไม่ได้เกลียดกันหรือเราไม่ได้มีอะไรเราถึงเวลาที่เราต้องช่วยกันแก้ปัญหาเพื่อหาทางออกให้ได้ครับ
ในเมื่อตอนนี้นะครับคุณบิ๊กได้ เข้าใจแล้วนะครับแล้วก็ได้ขอโทษแล้วว่าสิ่งที่ทำมันผิดพลาดไปนะครับแล้วก็ทางบริษัทเองนะครับ พี่บอยกับพี่อ้อก็ให้โอกาสนะครับให้โอกาสคุณบิ๊กแล้วก็รวมทั้งอาจจะกลับมาร่วมงานแสดงกันอีกก็ได้หรือว่าเป็นการลักษณะว่าอาจจะมีงานทางไหนทางอื่นนะครับไม่ว่างานจะเป็นรูปแบบอะไรนะครับซึ่งทางบริษัทก็ยินดีที่จะช่วยดูแลคุณบิ๊กตรงนี้นะครับเพื่อที่จะให้คุณบิ๊กเองเนี่ยสามารถตั้งหลักได้นะครับในส่วนของการชดใช้เยียวยาก็ ทยอยใช้ไปครับทยอยใช้ไปโดยเราก็มีกำหนดเวลาให้อยู่นะครับแต่บริษัทก็คงไม่ได้ใจไม้ไส้ระกำนะครับเพราะว่าในส่วนนี้ก็ก็ในส่วนถ้าเกิดคุณบิ๊กสามารถที่จะทำได้อย่างที่รับปากไว้นะครับทุกอย่างก็คงจะคลี่คลายลงด้วยดีครับ
เขาก็รับรู้แล้วว่าสิ่งที่เขาตัดสินใจผิดพลาดไปแล้วมันจะเกิดผลอะไรสำหรับตัวเขาและคนอื่น ฉะนั้นมันก็จะเป็นประสบการณ์ในชีวิตการทำงานของเขาที่ต่อไปเขาอาจจะไม่ต้องไม่ต้องผิดพลาดแบบนี้อีก และทุกคนก็ก็ให้โอกาสเขาได้เพราะคนเรามันมันต้องต้องการโอกาสต้องการ การแก้ตัวอะไรประมาณเนี้ย
จริงๆแล้วอ่ะ
เมื่อวานก็ถามถึงต่อฮะพอเจอประเด็นดราม่าเรื่องโหวินัยเรื่องของการเทกองละครเนี่ยได้รับผลกระทบหรือเปล่าช่วงที่ผ่านมาก็เลยไม่ค่อยเห็นเจ้าตัวทางหน้าจอนะฮะคุณบิ๊กบอกว่าจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยที่ไม่เห็นก็คือไปลุยงานดีเจงานร้องเพลงมากขึ้นแล้วก็กำลังจะมีผลงานเพลงใหม่ของตัวเองที่ทำแล้วก็จะถ่าย เอ็ม วี นะฮะออกมาเร็วๆนี้ด้วยนอกจากนี้ยังรับหน้าที่เป็นอาจารย์พิเศษสอนการแสดงครับพร้อมกับกำลังเรียนต่อด้านปริญญาโทเพื่อไปเอาดีด้านการเป็นอาจารย์เต็มตัวด้วยฮะ